สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นการทำนายคลิปพิเศษนะคะอาทิตย์ได้มีการย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภส่งผลอย่างไรกับชาวตุลบ้างคลิปนี้ก็จะทำนายสองศาสตร์นะคะโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซีมีแหล่งพลังงานโชคลาภให้นะคะแล้วก็ยังเป็นการทำนายรวมยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นดึงดูดสิ่งดีๆไปจากคลิปนี้นะคะอะไรที่ให้ป้องกันระวังเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยแต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น สำหรับในช่วงวันที่ 15 พฤษภาถึง 15 มิถุนายนปีนี้เลยนะคะ 1 เดือนด้วยกันนะคะที่อาทิตย์จะอยู่ในราศีพฤษภนะคะได้ตำแหน่งเป็นอุจจาภิมุขนะคะเป็นตำแหน่งที่ดีนะแล้วก็ อยู่ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนมรณะนะคะไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกังวลนะคะ ในเรือนนี้นะคะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ เด่นๆเลยนะคือเรื่องมรดก เรื่องการเงินมรดกสิ่งมีค่า นะคะที่เราจะได้แต่ก็ต้องเข้าใจแหละว่ามันก็อาจจะมีในเรื่องของสุขภาพอะไรที่ต้องระวังแต่ส้มมองว่า ด้วยความที่ อาทิตย์เนี่ยเขาได้ตำแหน่งที่ค่อนข้างดี ต้องบอกว่าค่อนข้างดี อุจจาภิมุขเนี่ยไม่เท่ากับมหาอุดแต่ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ให้คุณ เพราะฉะนั้นส้มก็มองว่าที่ต้องระวังเรื่องสุขภาพต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับแผล เล็กๆอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะแผล ผิวหนังอะไรอย่างเงี้ยหรือเกี่ยวกับเรื่องความร้อนฟืนไฟหรืออะไรเนี่ยส้มก็มองว่าก็ให้ระวังไว้แต่ส้มมองว่าจะไม่ได้เกิดอะไรที่มันแย่ขนาดนั้นต้องมองแบบนี้ นะคะต้องบอกแบบนี้ว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ก็ไม่ประมาทเอาไว้ก็ดีที่สุดนะคะในส่วนเรื่องที่ดีเลยนะคะอย่างที่บอกไปเลยว่าอาจจะมีการได้รับของมีค่านะคะได้รับมรดกนะคะหรือเป็นเงินที่เราเคยสะสมเอาไว้แล้วเราลืม นะคะสะสมเอาไว้ในที่ใดที่หนึ่ง อาจจะเป็นเบี้ยประกันเบี้ยอะไรต่างๆที่อยู่ดีก็ได้ในช่วงนี้มาพอดีประมาณนี้เลยนะคะเอามาดูกันในเรื่องของ ไพ่กันบ้างนะคะส้มมองว่าน่าจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะ Ace of Cups นะคะคือ ย้อนไปที่ทางโหราศาสตร์ไทยมันอาจจะมีเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่อย่างเช่นโปรเจกต์ใหม่งานใหม่โดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวกับโซเชียลนะหรือเกี่ยวกับต่างประเทศอ่ะอันนี้ได้ผลดีมากนะคะอาจจะได้เป็นตำแหน่งหน้าที่การงานการสอบการเรียนที่ประสบความสำเร็จโอกาสในเรื่องงานที่เข้ามาดีๆเนี่ยมีนะคะเพราะว่าไพ่หนึ่งถ้วยคือไพ่ที่ดีมากในเรื่องโอกาสหรืองานนะคะในเรื่องของสิ่งที่เราชอบด้วยแล้วเราทำได้ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ มีภาระงานค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับช่องท้อง นะคะเพราะว่าคราวนี้เขามาประกบคู่กับมฤตยู มฤตยูเนี่ยก็จะเป็นเลข0นะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการรับประทานอาหารหรือเรื่องเชื้อโรคหรืออะไรที่ยังต้องระวังอยู่ด้วยนะคะ ในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูนั้นมองเลยว่าดีมากๆนะคะสเตรนนะ การทำงานดีผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูรักใคร่ นะคะ อย่างที่บอกไปเลยว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีหรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศก็แบบดีมาก นะคือดวงแบบพุ่งดีมากแล้วก็มีเกณฑ์ได้รับมรดกนะไพ่ใบนี้ก็เกี่ยวข้องกับมรดกได้10เหรียญเลยนะคุณ ไม่ธรรมดา นะคะเพราะฉะนั้นในทุกๆเรือนชะตามันมีเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่ต้องระวังอยู่ทั้งนั้นนะคะในส่วนที่ดีก็คือ อันนี้อย่างที่บอกไปว่ามรดกนะมีเกณฑ์นะได้รับของมีค่าผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูรักใคร่ด้วยนะคะค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะมีเกณฑ์ที่อาจจะมีโชคลาภหรือมีเงินเข้ามา พื้นดวงดีๆก็เป็นแสนเป็นล้านได้นะคะสิ่งที่จะต้องระวังนะก็คือเรื่องของการที่ Justice หัวกลับนะคะเราอาจจะจบกับโปรเจกต์อะไรบางอย่างเพราะมันอยู่ในเรือนมรณะเราอาจจะโปรเจกต์จบโปรเจกต์ไม่ทำต่อไม่ทำธุรกิจนี้ต่อ ไม่ทำงานนี้ต่อเริ่มใหม่ มีโอกาสเข้ามาใหม่ๆเราก็เริ่มใหม่ นะคะ Temperance นะคะหัวกลับบางคนเนี่ยนะคะได้รับโอกาสใหม่ๆแล้วแต่มันยังโยกย้ายไม่ได้ยังต้องทนรออีกนิดนึงสำหรับการโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีกว่านี้นะคะส้มก็มองว่าหลายๆคนเห็นช่องทางแล้วแต่อาจจะต้องรอระยะเวลาสักนิด ก็ใจเย็นๆ ส้มมองว่า มันมีอะไรดีๆรออยู่แน่นอนอยู่แล้วนะคะจากไพ่10เหรียญนี่แหละนะ มาดูกันในเรื่องโชคลาภนะคะโชคลาภชาวตุลนะคะ มาจาก Four of Wands ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะคนรักคู่ครองคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเพื่อนสนิทต่างเพศหุ้นส่วนได้นะคะ เลขที่บ้านก็ได้ Six of Pentacles นะคะ6เหรียญมาจากชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน คนผิวขาวร่างอวบและ เวลาที่เราไปวัดไปห้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีตู้บริจาคอะนะคะหย่อนตู้บริจาคได้เพื่อ ลดกิเลสจิตใจจะได้เบาสบาย เอาตามกำลังศรัทธานะคะประมาณนี้จะช่วยทำให้มีโชคมากขึ้น ขอบคุณชาวตุลนะคะขอให้ชาวตุลมีความก้าวหน้าสำเร็จในการทำงานร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ